ต้องบอกว่าคันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการออกแบบรถฟอร์มูล่าวันเลยนะ เขาต้องการให้อากาศเนี่ยไหลผ่านใต้ท้องรถได้ดีที่สุด และในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถเพิ่มแรงกดที่ด้านบนได้เยอะที่สุดด้วย และจุดเด่นของรถคันนี้อีกหนึ่งจุดก็คือ Aerodynamic ที่เป็น long tail นะ มันสามารถเอียงไปด้านหลังได้แล้วมันก็ยืด ซึ่งมันสร้างแรงกดได้สูงถึง 1,000 กิโลกรัม มันสามารถยืดได้ไกลถึง 300 มิลลิเมตร มาในส่วนของโครงสร้างภายในนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นโครงสร้างคาร์บอน monocoque สไตล์แมคคาเรนเลยนะครับที่เป็นคาร์บอนจริงๆทั้งตัวเลยเขาออกแบบรถคันนี้ให้เป็น feeling ของการขับขี่โดยเฉพาะเอาเบาะเนี่ยไป fix ไว้ที่ตัวรถ แต่มีการเลื่อนพวงมาลัยขยับเข้าหาตัวเองได้ แล้วก็พวกของคันเร่งต่างๆเนี่ยขยับตามสัดส่วนของคนขับ การเปิดประตูคันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับ เป็นแบบ anhedral door เปิดเหมือน gull wing ของเบนซ์เลยอะแปลกใหม่สำหรับแมคคาเรนมากๆเลยนะฮะ มันดุกว่ารถแมคคาเรนที่ผมเคยเห็นมาก่อนหน้านี้นะ เวลาเปิดหลังคาขึ้นมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสุดๆครับ มันเหมือนเอา P1 นะมาทำให้มันสปอร์ตมากขึ้น มันทำให้มันดุมากขึ้นแล้วมันดูเรียว